หาอะไรวะแก
มีคนรื้อกระเป๋าฉันอะ
เฮ้ย จริงดิ มีอะไรหายปะวะ
ฝีมือแกใช่ไหม อะไรเนี่ย เฮ้ย ใครทำกับแกแบบเนี้ย แกแหละจะมีใครวะ ไหนอะหลักฐาน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วแบบนี้แม่แกรู้ยังอะโอ๊ยตายแล้วแล้วถ้าแม่น้องดาวรู้จะโกรธไหมอะ แกไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราช่วยแกเก็บเอง
เลิกเฟกเถอะ
เฮ้ยโกรธเหรอ โกรธก็เรียกแม่มาดิแม่ใหญ่นักไม่ใช่เหรอทำไมฮะแม่ใหญ่ ทำไมทำไมอยู่แล้วแม่ใหญ่ทำไมฮะจะทำไมฮะอยู่แล้วแม่ใหญ่ไม่ใช่เหรอฮะเป็นเมียก็ยอมรับดิว่าเป็นเมียเมียแล้วกลัวแม่กันเหรอวายวายวายมันยอมรับแล้วว่าเป็นเมียไม่ได้เป็นเว้ยพูดอย่างเงี้ยแล้วว่าก้อยอ่ะจะเสียใจนะเว้ย ก้อยมันชอบเองเว้ยให้ทำไงวะชอบแกเองเหรอแล้วแกดูลูกแกดูลูกแกฉันเลิกเองเหรอแกฉันเลิกอะไรของ
เอ๊ะหยุดเงียบ เอะอะโวยวายอะไรกัน
ลูกคุณอ่ะมันชักจะมากเกินไปแล้วจริงๆคราวนี้ฉันไม่ยอมแล้วนะคะต้องมีการลงโทษอย่างจริงจังสักที
ลงโทษนะผมลงโทษแน่ครับ แต่ทำผิดทั้งสองคน ก็ต้องถูกลงโทษทั้งสองคนนี่แหละ ลูกคุณเองก็ผิดเหมือนกันที่ทำใบปลิวเนี่ยออกมายั่วยุเพื่อน
ใช่ ครั้งนี้ลูกคุณเริ่มก่อนนะคะ
ใช่ฉันยอมรับผิดว่าลูกฉันน่ะยั่วโมโห
ลูกคุณขโมยของด้วยอ่ะ
แต่มันเทียบไม่ได้อะไรกับการทำร้ายร่างกายนะคุณคุณคิดดูสิ ถ้าพ่อแม่สอนให้เด็กอะรู้จักควบคุมอารมณ์อะเด็กก็คงจะไม่เป็นแบบนี้หรอก คุณยอมรับมาเถอะว่าลูกคุณอะผิดปกติ ไม่ได้หมายถึงแค่ทางอารมณ์นะคะ หลักฐานก็มีให้เห็นอยู่ ยอมรับเถอะเด็กจะได้ไม่มีปม